SERIOUS BACON เสิร์ฟเพลงแรกของปีเธอเธอเพื่อนเราชอบ เค้กและเมือง SERIOUS BACON ศิลปินดูโอจาก Boxx Music เสิร์ฟเพลงแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ส่งท้ายวันแห่งความรัก เอาใจคนแอบชอบเพื่อนด้วยบทเพลงสดใสสุดน่ารักติดหูและติดตลกแต่ก็ติดใจเธอด้วย ฮิวกับซิงเกิล เธอเธอเพื่อนเราชอบ Guess Who โดยเพลง เธอเธอเพื่อนเราชอบ Guess Who ซิงเกิลของคนที่อยากสารภาพรักแต่ดันติดเล่นเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยมีประสบการณ์แอบชอบเพื่อนหรือคนใกล้ตัวกันอยู่แล้ว เพลงนี้เล่าเรื่องราวของคนที่แอบชอบเพื่อน แต่ไม่รู้จะบอกยังไงให้ไม่เคอะเขิน เลยใช้มุกฝากเพื่อนมาถามแต่จริงๆแล้วคนที่ชอบก็คือตัวเราเอง ใครที่ไม่รู้จะสารภาพรักเพื่อนยังไง ลองใช้เพลงนี้ส่งให้เขาฟังกันรับรองว่าได้หนึ่งฮาแน่นอน เพราะความสนุกของเพลงนี้อยู่ที่เนื้อร้องที่ติดตลก เล่นคำได้อย่างมีเสน่ห์ ถ้าเราเป็นคนไม่ค่อยตลกเอ้ยคนไม่ค่อยตลกเอ้ยเฮ้ยถูกแล้ว คนฟังฟังแล้วต้องมียิ้มตาม ถ้าให้เค้ก SERIOUS BACON พูดถึงจุดเริ่มต้นของการเขียนเนื้อเพลงนี้ จริงๆ เพลงนี้ถูกเขียนไว้นานมากตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงนั้นได้ยินคนชอบแซวกันว่าเพื่อนเราชอบเธอเราชื่อเพื่อนก็เลยลองแต่งเพลงนี้ขึ้นมาดูเป็นเพลงของคนที่อยากจะสารภาพรัก แต่ดันติดเล่นไหนไหนติดเล่นแล้วก็เลยใส่ท่อนตบมุกโบ๊ะบะไปในเพลงด้วยเลย เพื่อเพิ่มกิมมิคเล็กๆให้กับเพลงนี้ part ของดนตรี เพลงนี้เมือง SERIOUS BACON ตั้งใจว่าอยากกลับมาทำอะไรที่ฟังดูน้อยๆบ้าง ฟังสบายๆเหมือนช่วงหลังจะติดใส่อะไรในเพลงเต็มไปหมด ไอเดียเพลงนี้คืออยากให้มีเสียงกีตาร์เป็นหลัก แล้วก็เติมรายละเอียดกุ๊กกิ๊กเข้าไป อยากให้เป็นเพลงที่จังหวะไม่เร็วมาก แต่ก็ยังฟังแล้วโยกตามได้ ความพิเศษของ part เอ็ม วี ด้วยความที่เพลงนี้มีเนื้อหาสนุกสนาน มีความขี้เล่นติดตลกอยู่ในเพลง เราจึงได้ผู้กำกับสายฮาที่เราเคยร่วมงานกับเขามาแล้วตั้งแต่เพลง จะกลับไปดีกับเขาก็บอก อย่างพี่เสือพิจรัตบุญประชามานั่งแท่นผู้กำกับเพลงนี้ หลังจากที่พี่เสือผู้กำกับได้ฟังเนื้อเพลงท่อนนี้ก็มีไอเดียที่จะเล่าเรื่องราวที่มีความกวนๆฮาๆลงไปใน เอ็ม วี ภาพที่ออกมาจึงได้เป็นบรรยากาศของตลกคาเฟ่สถานที่แจกเสียงหัวเราะให้ผู้คน ซึ่งเหมาะกับ mood ของเพลงนี้แถมยังได้สมัครสมัครอนันตศิลป์สมาชิกจาก BUFFET Channel มาเป็นพระเอก เอ็ม วี ร่วมกับนางเอกหน้าเก๋ยิ้มมีเสน่ห์อย่างไนท์คัมพิรดาจากช่องเฟรนชิพไฮซึ่งจริงๆไนท์เป็นเพื่อนเค้กตั้งแต่สมัยมัธยมบอกเลยว่า เอ็ม วี ตัวนี้มีโมเมนต์น่ารักและความฮาที่จะชวนให้แฟนๆขำตามอย่างแน่นอนสามารถฟังเพลง เธอเธอเพื่อนเราชอบ Guess Who ได้แล้ววันนี้ทางทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มและชมมิวสิกวิดีโอสุดน่ารักได้ทาง YouTube Boxx Music อย่าลืมแชร์ให้เพื่อน เพราะฉันเองคือเพื่อนคนนั้นแหละ